สวัสดีครับของคุณชน
สวัสดีครับ
ครับ
สองมือสวยๆลูก
สวัสดีครับของคุณชน
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้หนูไม่สบาย
มาไล่กินที่บ้ามา
โอเคมามาตรงนี้ เรามองไม่เห็นกันทุกคนลูก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มามาตรงนี้ตรงนี้
โอเค เห็นแล้ว โอเค อือฮึ ตอนนี้เราก็ เป็นวันศุกร์นะคะ เมื่อกี้เราก็ขยะไปทิ้งกันแล้วนะคะ แล้วก็จ่ายไปเท่าไหร่เจ็ดยูโรเหรอเมื่อเช้าเมื่อกี้ เจ็ดยูโรนะคะ ค่าทิ้งขยะ แล้วก็ อ่า แล้วตอนนี้ก็คือบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อของที่ฝั่งเยอรมนีกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ อากาศคือแบบตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ซึ่งวันนี้แดดร้อนมากนะคะ แต่ว่าในความร้อนนั้นก็จะมีความเย็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องแบบว่ามีเสื้อแขนยาวมีอะไรเพื่ออ่าวอร์มร่างกายเนาะให้ความอบอุ่นของร่างกายเนาะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะไม่สบายกันนะคะ แล้วน้องอเล็กก็คือไอหนักมากนะคะ สองสามวันมานี้เนาะอากาศไม่ดีนะคะ แล้วก็แต่โชคดีแน่ที่ว่าเขาหยุดโรงเรียนหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ตัวประตู
Da waren wir da, noch haben wir einkauft, gell?
โอ้แอปเปิลสวยจังเลย
Äpfel. Mhm. Zusammen.
อือฮึ
Nappa.
สี่ สี่ลูก
Hallo.
สี่ลูก
Oh. Genau,
รถที่รถ
อือฮึ เสาวรส
รถ
เสาวรส
รถ
อือฮึ
Ja, Mango.
โอ้มะม่วง ไหนไหนหนูเอาอะไรมามา ดูก่อน
Warte, warte, Mama sucht eine aus.
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่จ๋าจับจับบีบบีบวางๆก็เพราะว่าแม่จ๋าจะเลือกหาอ่ามะม่วงที่เป็นลูกแข็งๆนะคะ อยากกินแบบว่าเปรี้ยวๆเนาะกินกับพริกเกลืออะไรประมาณนั้นนะคะ
Sandra.
ผักโขม อ่ะ โอ้ฟักทองอันนี้อร่อย แล้วก็อันนี้อร่อย
This one kilo.
อันนี้ดีกว่าไหมอะป๊าป๊าอันนั้นเหรอ
This one.
โอเค โอเค อันนี้ไหม อันนี้ลองไหมป๊า ฮะป๊าป๊า Try or not?
Try one enough. Huh?
You want try this good or not?
Okay.
ฟักทอง ฟักทอง เขามีน้ำอ้อย น้ำอ้อย โอเค
อะไรไม่ได้โต
Den oil, okay.
In oil อ่ากระเทียมดองแต่ว่าในน้ำมัน
This oder das.
เม็ดม่วง จากไหน อ่าฮะ
Nein, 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 nein. Nein, nein, nein.
ฮะ
Therefore, what?
อือฮึ
ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
Schau, das sind Nudeln.
เอาไหน ของเล่น เอาของกินดีกว่าไหม โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ซื้อของช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาบอกนะคะว่าสิ่งที่เรา ช้อปปิ้งกันวันนี้หมดไปเท่าไหร่เนาะรถเข็นที่แม่จ๋ากำลังเข็นนี้นะคะ วันนี้เราจ่ายไปสองร้อยกว่ายูโรนะคะ แต่ว่ากว่านะแม่จ๋าจะไม่คิดแม่จ๋าจะคิดให้คุณผู้ชมคร่าวๆก็คือว่าอ่าสองร้อยยูโรสองร้อยยูโรก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณตอนนี้ค่าเงินสามสิบเจ็ดบาทก็คือน่าจะเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะสำหรับรถเข็นคันนี้ที่เราซื้อของในวันนี้เนาะแล้วอีกอย่างก็คือว่าวันนี้นะคะ อ่าหลายๆอย่างสินค้านะคะไม่ติดราคาไว้นะคะและอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยอยากบอกว่า อ่าเวลาเขาติดฉลากราคาหนึ่งแต่พอเรามาจ่ายตังค์อีกราคาหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาจ่ายตังค์แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนหยิบเนี่ยคือเราคำนวณ ราคาคร่าวๆอยู่ในใจของเราแล้วแหละแต่พอเวลามาจ่ายตังค์ถ้าราคาเกินจริงเกินที่เราคาดไว้ก็คือเราต้องสำรวจดูบิลนะคะเพราะว่าบางทีป้ายเขาลดราคาแต่พอเรามาจ่ายคือเขาจะไม่ได้คิดราคาลดให้เราเขาจะคิดราคาเต็มนะคะดังนั้นก็คือเราต้องดูสินค้าด้วยทุกครั้งนะคะเวลาที่เราจ่ายตังค์เนาะจะได้ไม่ต้องแบบว่าเสียเปรียบอะไรประมาณนี้นะคะคืออันนี้ก็ในกรณีที่คิดราคาของไม่ตรงป้ายก็คือว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคือจะเป็นบ่อยมากเราจะเจอบ่อยมากแล้วป๊าป๊านะก็จะเป็นคนที่สำรวจนะคะทุกครั้งเวลาที่จ่ายอะไรคือแกก็จะดูบิลตลอดนะคะและเดี๋ยววันนี้แม่จ๋าจะพาดูราคาสินค้านะคะว่าแต่ละอย่างที่เราหยิบมาเนี่ยราคาประมาณกี่บาทนะคะ อย่างมะนาวสีลูกที่แม่จ๋าหยิบมาก็คือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบสี่บาทกว่านะคะอันนี้ก็คือจะมีมะนาวเขียวแล้วก็มะนาวเลมอนแบบนี้เนาะซึ่งแม่จ๋าก็พยายามเลือกเอาที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าสีเขียวก็คือคล้ายๆมะนาวแป้นบ้านเราเขาจะเปรี้ยวมีน้ำเยอะกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเลมอนสีเหลืองๆที่แม่จ๋าหยิบก็คืออันนั้นเขาจะเปรี้ยวอร่อยไม่ไม่เปรี้ยวมากนะคะ แล้วอย่างมะม่วงเนี่ยหนึ่งลูกก็คืออ่าหกสิบหกบาทกว่าหกสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์นะคะสำหรับมะม่วงหนึ่งลูกนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือเป็นผักโหมนะคะผักโหมอันนี้คือถุงเนี้ยเก้าร้อยกรัมนะคะก็คิดเป็นเงินไทยก็สี่สิบสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะคะสำหรับผักโหมถุงนี้นะคะ
Erst auslegen mit dem Regler.
แล้วต่อ มานะคะมาดูราคาของอ่าฟักทองกันบ้างเนาะแล้วฟักทองที่อยู่ตรงนี้ สามสี่ แบบเนี่ยคือราคาเดียวกันหมดเลยเนาะถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะต่อกิโลนะคะฟักทองเขาขายกิโลละหกสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์นะคะแล้วฟักทองหนึ่งลูกเนี่ยคือหนักมากๆนะคะขอบอกเลยว่าหนักมากฟักทองสองลูกที่แม่จ๋าหยิบมาก็คือพยายามหยิบลูกที่เล็กๆแล้วก็คิดว่าเบาที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าทั้งหมดรวมกันสองลูกก็คือที่แม่จ๋าจ่ายไปสำหรับฟักทองสองลูกก็คือสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์นะคะสำหรับฟักทองสองลูกที่แม่จ๋าหยิบมาในวันนี้นะคะ แล้วอันถัดมานะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลก้อนน้ำตาลแดงเหมือนเหมือนน้ำอ้อยบ้านเราเนาะแม่จ๋าก็นึกถึงแบบบ้านเราก็เลยลองหยิบมาดูนะคะสำหรับอันนี้ก็คือ สี่สิบแปด บาทต่อหนึ่งก้อนนะคะ ที่แม่จ๋าหยิบมาเนาะแล้วมาดูเม็ดม่วงกันบ้างนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ ราคา แปดสิบเอ็ด บาท สี่ สตางค์นะคะสำหรับเม็ดม่วงเนาะ แล้วมาดูในส่วนของไวน์กันบ้างนะคะ ไวน์ขวดนี้ตกไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็ป๊าป๊าเอามาสองขวด เพราะว่าไวน์ยี่ห้อนี้นะคะ คือราคาถูกนะคะ ไม่แพง แต่ว่าที่สำคัญคือเวลาเราดื่มแล้วคือจะไม่ปวดหัวนะคะ ก็ ก็เลยชอบมากเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าดื่มแล้วไม่ปวดหัวนี่แหละนะคะ ก็เลยจัดสองขวดค่ะ แล้วถัดมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาส่องของเล่นน้องอเล็กกันบ้างนะคะ กล่องนี้ก็คือ แปด ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็คือ สองร้อยเก้าสิบหก บาทนะคะ ก็คือว่าสามารถซื้อไวน์ให้ป๊าป๊าได้สองขวดเลยนะคะ สำหรับของเล่นน้องอเล็กกล่องนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวลองมาดูไก่ตัวเนาะ เพราะว่าแม่จ๋าได้ไก่มาหนึ่งตัว ไก่หนึ่งตัวนะคะ ก็คือเข้าขายเป็นกิโลนะคะ ไก่ตกกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ แล้วไก่หนึ่งตัวที่แม่จ๋าซื้อมาก็คือตกเป็นเงินไทยก็คือ สองร้อยหกสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะคะ สำหรับไก่หนึ่งตัวเนาะ และสำหรับผักกาดขาวเนาะหัวใหญ่ๆนี้นะคะ ข้าเจ้าขายกิโลละห้าสิบเอ็ดบาทจุดแปดสตางค์นะคะสำหรับผักกาดขาวเนาะ
Ach so, danke, habe ich mir reingeschaut.
และหัวนี้ที่แม่จ๋าจ่ายไปก็คือ แปดสิบแปดจุดแปด สตางค์นะคะ แปดสิบแปดบาทจุดแปด สตางค์นะคะสำหรับผักกาดขาวหัวนี้นะคะ โอเค แล้วมีสินค้าอีกอย่างหนึ่งที่แม่จ๋าอยากนำเสนอก็คือว่ากาแฟขวดนี้นะคะ ซึ่งน้ำหนักประมาณ สองร้อย กรัมนะคะสำหรับกาแฟขวดนี้เนาะ อ่า เขาขายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะคะ ยูโร ก็คือปัดไปเลย สิบสอง ยูโรเนาะ ก็คิดกันง่ายๆ อ่า ตกเป็นเงินไทยนะคะ กาแฟขวดนี้ก็คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะสำหรับ หนึ่ง ขวดนี้นะคะ แล้วทีนี้ปัญหาก็คือว่า อ่า คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่แม่จ๋าบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่าเวลาสินค้าที่ป้ายเขาลดราคา แต่พอไปจ่ายจริงเขาคิดเต็มราคา อันนี้คือความผิดพลาด อ่า เขาเขียนไว้ป้ายตรงที่ลดราคาก็คือ ห้า ยูโรกว่า ดังนั้นนะคะป๊าป๊าก็เลยหยิบกาแฟยี่ห้อเนี้ยมาสองขวด ซึ่งก็คือจ่ายไปแบบว่าแพงมากก็คือเต็มอัตราก็คือเขาไม่ได้ลดราคาให้เราเนาะ เขาคิดราคาเต็มให้เราก็คือตกไปประมาณ สิบสอง ยูโรต่อหนึ่งขวดนะคะ ซึ่งกลายเป็นว่าเราหยิบมาสองขวด ซึ่งจ่ายแพงมากนะคะสำหรับวันนี้เนาะ แต่ทีนี้คราวนี้อ่ะคือป๊าป๊าแกพลาดเนาะ แกไม่ได้เช็คราคาของนะคะ แต่แกก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมซื้อของวันเนี้ยซื้อได้นิดเดียวแต่ทำไมจ่ายไปเยอะจังอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่พอมาดูบิลแล้วพอมาถึงบ้านแล้วเออมันไม่ใช่ แล้วอย่างปลาแซลมอนแผงเนี้ยก็คือ สิบเอ็ด ยูโรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ด บาทนะคะสำหรับปลาแซลมอนเนาะ แต่ว่ารอบก่อนที่เรามาก็คือชิ้นใหญ่เบ้อเร่อสดๆ อันนั้นก็คือเขาจะถูกกว่านี้อีกนะคะ แต่มาวันนี้คือ ของแพงมากและอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ติดราคากันเลยค่ะ วันนี้ของบางอย่างไม่ติดราคาเลยนะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับการช้อปปิ้งสินค้าในวันนี้ของบ้านเราเนาะจะสังเกตว่าคือเราเนี่ยซื้อของไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบกันนะช้อปปิ้งกันบ่อยมากนะคะ ก็ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Fünf.
ขอบคุณที่ติดตามรับ
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
ชมรับฟังเป็น กำลังใจให้กันนะ คะสวัสดีค่ะ
Hoffentlich fährt jetzt nicht die dumme Katze ein, sonst bin ich tot.
มี ความสุข ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ